สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs>
อืม
อันนี้น้องปาล์มสิพามาอีหยังเนาะว่ามาซื้อโอ้ว่ามาเอาของนะแม่มาตลาดแล้วว่ามาหยังเนาะ
อุ้ยสวยแท้
อีหยังล่ะ ดอกไม้
อืม
ดอกไม้แล้วใส่เงินรับปริญญา
นั่นน่ะ
อ๋อดอกไม้อันนั้นเหรอ ต้นละสามสิบเก้าบาท
โคตรถูก
พี่น้องเบิ้งพุ่นน่ะ เต็มหลังรถอ้างะแม่หญิงเพิ่นจัดหนักจัดเต็ม ข้างหลังพุ่นก็เดี๋ยวไปฮอดบ้านแค่ไทยให้เบิ่งอีกทีว่ามีอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้องป่ามาหยังนี่
มาซื้อหมูกระทง
ฮะ
หมูกระทง
ฮะคือหยังหมูกระทง
มากระทงหมูกระทะ
ฮะ เออแม่นอยู่บ่
โอ้โห
ซับถึกอยู่บ่ ไป
หมูกระทะอีกแล้ว
น้องปาล์มน้องปาล์มน้องปาล์มจะกินหมูกระทะว่าสัตว์
มาแคทล่นไอ้แคท
กัดมันขึ้นเหรอเนาะ ตัวใหญ่บ่
ไอ้แคทมันกัดจะบอกทดสอบ
<laughs> อันนี้ปาล์ม
ไอ้แคท
นี่หยัง
ลองลองลอง
ไหนบ่กัดโอ้ยมันน้อยไปแล้วมันก็สิกัดจังได
ไอ้แคทลองดู
เอาก็ไปเบิ่งดูแหมเอา
สวยบ่สวย
เออสวย สวยอยู่
อุ้ยสวย
โอ้เอ้ยประเทศเอกเลยตัวนี้ สดๆเลย
สวย
เอาดิเจียวบ่เอา
เอา
ว่าไปตามแม่ค้าตีค่ะ
เอาในไทยแหละ
เอาไปให้ไผเอาไปให้ผู้บ่าว
บ่ผู้บ่าวบ่มีผู้บ่าวอยาก
เมื่อไหร่คือว่าสิซื้อให้ผู้บ่าวคัน
อุ้ยยอกไอ้
<laughs> ถือดูถือ
มันแหละ
ได้อยู่ ได้อยู่ ถือดีๆ
เดี๋ยว
ไปไปไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
ไอ้เนี่ยอ๋อหน้าตาอ๋อ
โอเคเออ
เออสวยเลย
น่ารัก น้องปาล์มจะซื้อสิ่งนี้ไปให้ผู้บ่าวหมูกระทะนะพี่นั่นในเลย ว้าว มีอาหารทะเลด้วย อุ้ยนี่ปาล์มซื้ออันนี้ไปนำเอาไปกินเข้าไปเผากุ้งสามตัวที่พ่อใส่ได้เมื่อเช้านี้ โอ้ โอ้โห มีหลายอย่างให้เลือก
อ่าเลือกได้เลย
โอ้ยหมูสามสันคืองามแท้
อ่าตัวนี้จะเป็นเนื้อวัวนะครับตัวนี้อ่าแต่ที่เหลือเป็นหมูตัวนี้แบบไม่หมักตัวนี้ไม่หมัก
โอ้หนึ่งวะ อ๋ออันซองอันนี้บ่มา
นี่จะเป็นหมัก ใช่
เอานี่
อ่า
สามสันก่อนเลยนี่อย่างเอามาเอามาตักสามสันไป จัดการ เมื่อนี้น้องปาล์มอุ้ยเมื่อนี้น้องปาล์มเป็นคนเลี้ยงแคทแต่ว่าแม่แคทเลี้ยงน้องปาล์ม เพราะว่าอะไรน้องปาล์ม เพราะว่าหยังเพราะว่าอยาก <laughs> หนึ่งหนึ่งแหละน้อง โอ้ย ถุงที่จังเมืองหน่อยๆเถอะเปล่า ใส่เดียวเหรอ ใส่เดียว หนึ่งหนึ่งเลยน้องปาล์มอยากตั้งแต่เมื่อวาน น้องปาล์มก็เลยว่าจะกินมื้อนี้ เออกะถ้าเสียอย่างอื่นผสมกับผสมไปนะ อันนี้บ่มักสองอันนี้บ่มัก วันนี้เราหาสปอนเซอร์ <laughs> ถ้ามาน่าดูคลิปนี้จงรับรู้ด้วยว่าเป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยฮะ หมูนี่ไหมเนื้อหมูนี่ เอาชิ้นน้อยๆนะยังไงเลย อันนี้ว่าได้ก็ไปเอาพุ่น เครื่องเคียงพี่น้อง <laughs> เครื่องเคียง มีหมึกกรอบ คอหมึกหนวดหมึก หมึกกระดอง กุ้งขาวโอ้หลายอย่าง มีหอยปูมา บอบอ พออยู่บ่เอาถือ คือเอาพูดน้ำดิ
โอ้ มันต้องมันตรงมันเจ็บระบมระทมระทง
เอาอีกวันอยู่
บ่มีเสียง
ฮะ
บ่มีเสียง เสียงเฮียเป็นหวัด
แม่ แม่แม่ว่าอยากฟังเสียงน้องปาง เดี๋ยวแม่แม่ที เป็นสปอนเซอร์หมูกระทะมือนี้ให้
โอ้โห เออ
แม่แม่บอกพูดตอนไหนวะ
พูดตอนใด
เอาไง ขาวงามงาม อันนี้นี่ ซุ้มไข่ปลาป่านไหนได้แต่ว่าพ่อปอมากิน ผ้าขี้ริ้ว สามกีบ
ผ้าขี้ริ้วเรือนเราก็มี
<laughs> หลายพื้นโพดอะไร
มีมีหลายสีนำ
หลายพื้นเกิน เอาบ่แม่งกับคุณ
หึ
แม่งกับคุณ กินบ่ เออบ่กินกระจก
จะเล่นเด้ จะเล่นกินอยู่
มันหมูก็ชั่งรวมไปเลยนะครับค่อยเอาไปย่าง
นี่นี่ อันนั้นเขียดกิน
ไหนนี่เหรอ
อืมสีส้มส้ม แซ่บติ
จักแล้ว
มันเป็นชีส
เอายังอีก
จาก
รอนี่ปะ
ไอ้คาดว่าจักบาท
ฮะ
ไอ้คาดว่าจักบาท
มาหาร่อยเลย
โอ้โห แปดนาทีแล้ว
เอาสลับพี่น้อง
นี่สี่ร้อยสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ เอาใส่อีกน้องปาล์มเอายังใส่ให้ได้ห้าร้อย
เอาให้ได้ห้าร้อยสิบมันจะได้สามโลจะได้ผักมาเพิ่ม สามมันจะได้สามโลพอดีเอาไว้เสร็จ
อ่ะเอาใส่เลยไอ้ เอาใส่ก็ได้ เอาใส่ได้ปะ
เหลือแปดบาท
เหลือแปดบาท เอาสุดๆมา นี่เหรอ
น้ำพริกมั้ง
อันนี้เหรอ
ห้าร้อยสิบ
เป๊ะพี่น้องห้าร้อยสิบบาท
ห้าร้อยสิบ
สามโล สำหรับพี่น้องยังใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้าน้องปาล์มก็ได้กินสมดังใจเดี๋ยวไปถึงบ้านเขาจังไปเอาของออกเทอละชิ้นให้แม่แม่เบิ่งว่าแม่หญิงเอาอะไรให้บ้างเนาะพี่น้อง มันมืดไหมทางนี้มืดมืดเออ พอสว่างเนี่ยจังเลย สวัสดีจ้า